Morning ไม่ได้หนาวขนาดนั้นเราเล่นอยู่ในห้องที่มีฮีเตอร์นะคะ แล้วก็ตะกี้เช็คอินแล้วสรุปทำการบ้านไม่เสร็จ ยังไม่ได้อ่านต่อทำเสร็จไปหนึ่งข้อเหลือสองข้อต้องอ่านเคส แล้วก็เดี๋ยวเขียนสรุปนิดหน่อย เอ้ยไปทำระหว่างวันละกัน เช็คอินเรียบร้อยพาสปอร์ตอยู่ในมือ เอ่อเดี๋ยวกินข้าวกำลังกินข้าวไปเรื่อยๆอืมสรุปก็ยังหากุญแจไม่เจอแต่ขยะทิ้งไว้แล้ว ถ้าน้องอยู่ในนั้น น้องได้ก่อนไปแล้วไอ้ไม่เชื่อว่าน้องอยู่ในนั้นแต่น้องอยู่ไหนอะได้กลับมาใช้ เครื่องนี้บ้าง ขอบคุณนะคะสำหรับ support นี่เป็นเครื่องเบอร์ไทยตะดากินข้าวเธอกินข้าว VLOGMAS Day nine go.
When I'm adding uh, a new song here, a new file, it will uh, because of this up here.
Uh, I was using kind of chem raw and chem chemistry programming to calculate some optimizations in the structure of the chemistry.
Oh, really?
<laughs> There's have some program for that.
Interesting. Business. So they don't create everything. No business these days create everything unless until it is super, super secretive company.
He's article.
Ah,
I don't know why he here, but yeah, he is. He doing a lot of things already. But okay, that's good.
Control the L E D light according to the surrounding brightness. Okay, so those are three exercises.
Ta-da!
Then let's try again. Open it. Open, open your hand.
Oh!
See, it's fifty forty.
You have readings?
And if you lower it,
Yeah!
You have readings? Wow.
Yeah!
it's burning down.
ถ้าเกิดน้อยกว่าห้าสิบมันจะไฟติด ถ้าเกิด
So uh, you are done with <laughs> So if I, if I turn off the lights, this will glow.
มันมากกว่าห้าสิบ ก็คือวันนี้เชื่อมเกี่ยวกับ ไอ โอ ที ซึ่งโปรแกรมที่เอามาใช้แล้วก็ตัวของเนี่ยก็เขาก็มี structure ให้หมดแหละ ก็คือต้องแค่ assemble ตัวบอร์ดเข้าไปแล้วก็ลองเขียนโปรแกรมลองดู ซึ่งทำได้เลยทำไมคนปะแปะปะแปะเองเนี่ย Last testing. Yay!
Okay, so maybe let's uh, let's stop.
Sensor working. รีบปั่นงานก่อนนะคะ เออข้าวก็ต้องกินงานก็ต้องปั่นกินงานกินข้าวปั่นงาน ขอบคุณนะทุกคนที่เพื่อนๆน่ารักมาก เห็นเราดาวก็มีเค้กมี message ให้ ฮัลโหล คุณพี่ อ้าว ไม่สนใจผมเลย <laughs> I didn't finish H R M yet.
Oh.
<laughs> I'm so lazy yesterday.
Oh, I like that smell. I get so sleepy.
เอาขยะไปทิ้ง ห้องน้ำ แล้วเข้าคลาสแล้ว
So here's uh, an imagined case. If you are a runway case. You are the only Asian working in uh, a London office.
ว้าว ตรงนี้ประดับไฟด้วย เพื่อนๆมีไปดื่มกันฉลองกันนะ ผ่าน day four report คะแนนออกมาอีกตัวแล้ว ได้เก้า <laughs> แต่ mean คือเก้านะทุกคน เพราะฉะนั้น average อยู่ที่ แปดจุดแปด ไม่ได้สูงไปกับ average เท่าไหร่ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ธรรมดา <laughs> โอ้ยคะแนนสูงอะไรขนาดนั้น เอ่อทำรีวิวคลาสโพสเสร็จแล้วสองวิชาของวันนี้ แล้วก็ กลับบ้านไปพักผ่อน เพื่อนๆไปดื่มกันแต่ว่าเราไม่ไหวละ จริงๆมีคนแก๊งคนไทยก็ไปกินอีกที่หนึ่งไปกิน สุกี้กัน แต่ว่า ผมไม่ไหวอ่ะ เพราะว่ารถไฟหมดก่อนเที่ยงคืน ไฟไฟดึกมาก ไฟไฟแบบนู่นตีสองเลยอะไรเงี้ย แต่ว่าคือว่า มันเขาเรียกว่าอะไร รถไฟหมดก่อนเที่ยงคืน เพราะงั้น เราออกจากบ้านเที่ยงคืนไม่ได้ <laughs> เราต้องออกจากบ้านประมาณสี่ทุ่ม นิดๆสี่ทุ่มครึ่ง อย่างนี้ แต่เช็คอินเรียบร้อยแล้ว ไปนั่งเหงี่ยวอยู่ <laughs> สนามบินสองชั่วโมงกว่า go go กลับมาบ้านแล้ว เดี๋ยวจัดกระเป๋า แล้วก็งีบ แล้วก็ประมาณสี่ทุ่มจะออกจากนี้ครับผมเนี่ยได้ของมาใหม่ด้วย ผมมีที่ชงชาแบบพกพาแล้ว มีกล้องแล้ว มันเป็นถ้วยชาที่ตีชาไม้ตักชา กระปุกมัทฉะหนึ่งอย่างนะคะ ขนของก่อนนะคะ ไปแล้วบ๊ายบาย กระเป๋าสองใบไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะฮะ อืม
いちばん線、にばん線ホーム階です。
ไม่ก็นี่มันวันอะไรกันเนี่ย เทวดาประจำตัวต้องการบอกอะไรดิฉัน วันนี้ตอนเช้ายังปกติแต่เมื่อวานคือกุญแจบ้านหายใช่ยังหาไม่เจอ วันนี้ก็ enjoy ทั้งวันไปเรียนนู่นนี่นั่น แต่ว่าตั้งแต่เช้าลืมบัตร ขึ้นรถไฟฟ้า ก็ต้องไปกด ticket ที่ตู้เอานะฮะอ่ะขากลับมาทั้งวันก็วุ่นวายมีเรื่องต้องทำทำการบ้านไม่เอ่อก็ต้องไปทำตอนกลางวัน แล้วก็ได้เปาะแปะคุยกับเพื่อนนู่นนี่ในคลาสไม่ติดอะไรดูนี่นั่นคะแนนสอบออกมาตัวหนึ่งค่อนข้างจะยี่ดีมันโอเคอยู่มันดีมากมันมันดีในในปกติแล้ว อีกตัวหนึ่งก็ medium อยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่คิดว่าเกรดสุดท้ายน่าจะออกมา C อยู่ ก็คะแนนออกมาอีกสองตัว แล้วก็กลับมาบ้านเรียกแท็กซี่ปกติต้องใช้เวลา แต่รอบนี้เขามารอ ไอ้ก็ก็ต้องรีบขนกระเป๋าลงตะกี้ตอนที่จะเข้ามาใน gate เอ่อเช็คอินอะไรค่อนข้าง flow ไม่ติดอะไร แต่ตอนนี้ตะกี้ที่จะเข้ามาใน gate คือพาสปอร์ตอยู่ในเสื้อสีโค้ทเหมือนเสื้อโค้ทอันนอก แล้วเชอก็แบบเออ มันเข้ามาข้างในแล้ว เก็บเสื้อโค้ทเข้าไปในกระเป๋า เราก็ไม่ได้หยิบพาสปอร์ตออกมา อีท่าไหนไม่รู้ทั้งๆที่รู้ว่าต้องใช้พาสปอร์ตตอนที่แบบออกจากเขาเรียกว่าตมอะเราก็ โอเค เอ๊ะถึงตมแล้วนะ ยื่นไซริวคาสลื่นยื่นยื่นยื่นให้เขาแล้วก็แบบเขาก็มองหน้าว่าพาสปอร์ตอยู่ไหนฉันก็แบบอยู่ไหนนะ รอบตัวก็ไม่มีอยู่ไหนวะ แล้วก็ต้องเอาของออกมาก่อนเพื่อออกมาค้นว่าอยู่ไหน ในกระเป๋าหาข้างหน้าก็ปกติไม่เคยลืม อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ทั้งวันเรื่องการลืม มันกำลังเป็นสายบอกว่าสมองฉันไม่ไหวแล้วหรือเปล่า แล้วอีกก็คือ โอเค ฉันได้มี priority pass มาหมายถึงเป็นแอปพลิเคชันแล้วได้สิทธิ์ใช้งานมา ก็จะเอามาใช้ ก็เดินไปตรงกลาง ตรง gate ประมาณร้อยห้า มีที่หนึ่งที่นี่ เขาขึ้นไปก็บอกว่า อ๋อ ที่นี่รับฝั่ง priority pass ได้ตั้งแต่ตีหนึ่งเป็นต้นไป ให้มาฝั่งนี้ก่อน มันจะมีเขียนมา อ่ะ ไอเราก็เดินมาฝั่งเซาตรงนี้ เข้าไปก็นึกว่าจะนั่งได้นาน เพราะเขาบอกเปิดตรงนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง กลายเป็นว่าวันนี้ปิดตีหนึ่ง เพราะว่ามีการซ่อมแซมอะไรสักอย่าง ไม่รู้หนูผู้สู้กับสิ่งนี้ ฉันไม่เอาไมค์ออกมาแล้ว ตอนนี้หน่อยมาก วันอะไรของฉันก็ไม่รู้สองวันที่ผ่านมา ก็คือตอนนี้ตอนนี้ประมาณเที่ยงคืนห้าสิบกำลังจะตีหนึ่งก็เลยต้องออกมาจากอันนี้กำลังจะแบบ boarding ตีสองจะเข้าเล้าไหมหรือจะไปนั่งหน้า gate เลย ดีนะ ก็ไม่กินอะไรอยู่แล้วด้วย วันนี้มันวันอะไรนี้ มีเรื่องให้เสียตังค์ฟรีด้วย นู่นนี่นั่นแบบปอแปะเราพลาดซื้อผักของผิดนู่นนี่อะไรสักอย่างทั้งหลายหน่อยไปหมดเลย เขาต้องการบอกอะไร เทวดาประจำตัวเชอต้องการบอกอะไรเชอคะเชิญจะอะไรพลาดไปกับชีวิตเหรอ หรือแค่สมองช่วงนี้หลังจากที่นอนดึกมาหลายวันจากการทำ report มันพังทำไมอยู่ๆเดือนนี้มันถึงวุ่นวายขนาดนี้ โอ้ยเป็นกำลังใจให้ทุกอย่างราบรื่นสำหรับการกลับไปโปรโมทพนอด้วยนะคะเฮ้อแต่ทำใจได้แล้วมันก็อย่างน้อยหนูก็ไม่ตกเครื่องอะไปนั่งหน้า gate ดีกว่าขี้เกียจแหละ
Rocking around the Christmas tree at the Christmas party hop. Mistletoe hung where you can see every couple tries to stop.